ราดหน้าง่ายๆสไตล์เฮีย เอาง่ายๆเลยคะน้า เส้นใหญ่เอาแบบชนิดผัดนะนี่แบบนี้ชนิดผัด หมูหมักสูตรเฮีย ไปเริ่มกันเลย นี่เอาเส้นลงมา เอาตามปริมาณที่ชอบเลยนะ กินเยอะก็ใส่เยอะนี่ประมาณนี้ ขี้เส้นเลย ยียีออกให้เป็น ให้แตกกัน ง่ายๆ เดี๋ยวขอเวลาไปยีเส้นก่อนนะ โอเค แป๊บหนึ่ง เส้นแบบผัดก็จะเหนียวยืดๆอย่างเงี้ย โอเค ยีเส้นเรียบร้อยแล้ว รอไว้ ไปทำคะน้ากับหมูกัน ผักคะน้า ตัดเลย ตัดโคนก่อน คะน้าอ่อนๆก็ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกคะน้าง่ายๆอย่างเงี้ยนะ วิธีหั่นก็ง่ายๆเอาแบบบ้านๆที่เราทำกินเลย หักเส้นที่ก่อนไอ้ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยหักโอเคได้เนื้อมาดูลายเนื้อ ด้านขวาง ด้านลาย ไม่ง่ายไม่ยากเราหั่นตามด้านขวางเขาเนื้อจะได้นุ่ม หั่นเป็นชิ้นสไลด์แบบนี้หั่นเลย ใช้เนื้อหมูก็ได้นะเนื้อไก่เนื้อปลาหมึกแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยหั่นสไลด์บางๆแฉบๆฉลับแบบนี้ หั่นเลย รับรองว่านุ่ม หมูสูตรเฮียถ้าเกิดถ้าเกิดใครว่ายังไม่เคยทำนะลองไปดูลอง ย้อนไปดูว่าเฮียหมักสเต็กหมักเนื้อยังไง โอเคหั่นสไลด์แบบนี้เลยนะ บางๆ ไม่ต้องหมักอย่างอื่นแล้วไข่เคยไม่ต้องไปใส่เอาตามสูตรเฮียรับรองว่าแจ่ม โอเคปะเราไปที่ครัวกันเลย วัตถุดิบมีแค่นี้ไม่เยอะ หมูที่หมักถ้าเราใช้ไม่หมดเอาใส่ถุงพลาสติกและซีลเลยไล่อากาศออกให้หมดแบบนี้ ไล่อากาศออกให้หมด ปึ๊บ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้ต่อ วัตถุดิบพร้อมเตรียมไปทำน้ำราดหน้ากันเลย เดี๋ยวเฮียจะผัดเส้นให้ดูแล้วก็ ทำน้ำราดหน้านะวัตถุดิบมีแค่นี้ ใช้สูตรหนึ่งไปเลยนะอย่าไปใช้สูตรสองเต้าเจี้ยวสูตรสองมันจะทำให้น้ำราดหน้าเราเปรี้ยว เคล็ดลับเฮียก็ใช้สูตรหนึ่งไปเลย ตั้งกระทะให้ร้อนไฟแรงๆไปเลยกระทะแห้งๆ ขั้นตอนแรกมาเริ่มผัดเส้นไว้ก่อนเลย เนี่ยเส้นใหญ่ยีไว้แล้ว กระทะแห้งๆเตรียมไว้ มันพืชนิดหน่อยใส่ไปพอให้คลุกคลิก ให้ควันขึ้นไปเลยนะ เส้นจะได้ไม่ติดกัน ควันขโมงแล้วใส่เส้นเลยผัดเส้น ไลฟ์สดไปเลยนะ memory โทรศัพท์ผมเต็มผมทำคลิปไปแล้วมันตัดไป ครึ่งนึง ยีเส้น แรงไปนะเป็นได้หอม ประมาณนี้ กำลังทำคลิปเลย memory เต็มลืมดู ยียีเขากระจายออกครับ ประมาณนี้ ใส่กระมันนิดเดียวนะครับไม่ต้องไปใส่เยอะเดี๋ยวมันเลี่ยนแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปครับกระเทียมสับ นะครับประมาณนี้ เอาง่ายๆครับทำเองกินอยู่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านแล้วก็ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรก็ลองราดหน้ากันบ้างนะครับ นี่ราดหน้าหมู ผมทำคลิปไปแล้วแหละลงวิดีโอไปแล้วแต่ว่า memory มันเต็มไม่ทันสังเกต ประมาณนี้ครับ พอกระเทียมเหลืองกลิ่นหอมขึ้นมานะครับใส่เต้าเจี้ยวเลยใช้สูตรหนึ่งไปเลยนะครับอย่าไปใช้อย่าไปใช้น้ำเต้าเจี้ยวสูตรสองสูตรสามอะไรนะครับมันทำให้น้ำเต้าเจี้ยวเราทำให้น้ำราดหน้าเราเปรี้ยว ใส่เลยใส่พอประมาณ อ่า ประมาณนี้นะครับใส่เต้าเจี้ยว คลุกเคล้านะครับไปเรื่อยๆให้เขามีกลิ่นหอมขึ้นมา ต้องเคี่ยวเต้าเจี้ยวพอประมาณนะครับถ้าเราไปเคี่ยวน้อยหรือว่าเร็วเกินไปมันจะทำให้เกิด กลิ่นเต้าเจี้ยวมันแรง ประมาณนี้นะครับ ใช้ไฟกลางนะครับอย่าไปใช้ไฟแรงเพราะว่าถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้เต้าเจี้ยวมันจะไม่หอม อ่าประมาณนี้ คั่วไปเลยครับ เราใช้ความหอมของเต้าเจี้ยวเป็นหลักนะครับมันจะมีความหอม เรากะประมาณว่าหอมได้ที่นะครับ หอมกำลังดีกลิ่นกำลังสวยเรียกว่าอะไรสีกำลังสวยกลิ่นกำลังดี ผักคะน้าครับนี่ นี่ผักคะน้าผมเตรียมไว้แล้วสะเด็ดน้ำไว้แล้วเดี๋ยวลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับใส่เลย อ่าเอาคะน้าลงไปผัดรวนๆนะครับให้เขาหอม ผัดไฟแรงเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าถ้าเราผัดไฟอ่อนเนี่ย คะน้ามันจะเหม็นเขียว คลุกเคล้าให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าได้ที่นะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอผักคะน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมู หมูหมักที่เราทำไว้แล้วใส่เลย ประมาณนี้ เพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับอาจจะงงว่าผมทำอะไรวันนี้ผมทำราดหน้านะครับตีน้ำราดหน้าเนี่ย คลุกเคล้าเลยครับ รวนประมาณนี้ครับพอ น้ำสะอาด น้ำสะอาดใส่เลยเดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปราดหน้า เรากะปริมาณเลยครับแล้วเร่งไฟแรง ใส่เลย นี่ทำสองจาน ก็ใส่น้ำปริมาณตามที่ว่าเพื่อนๆจะสะดวกทำกี่กี่ชุดนะครับนี่ผมทำสองจาน ทำน้ำซุปไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ นี่ หมูเราไม่ต้องให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะแข็ง ประมาณนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค เตรียมน้ำซุปเลยครับง่ายๆปรุงรสนะครับปรุงรสเรามาปรุงรสกัน เรามีความเค็มของเต้าเจี้ยวอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องปรุงรสเค็มเพิ่ม นะครับผมใส่เกลือนิดเดียว เอาแค่เป็น เรียกว่าอะไรไม่ให้ให้รสชาติมันกลมกล่อมผงชูรสใส่เลย ตามชอบผมใส่สองช้อนเลยจะได้กลมกล่อม แล้วก็ผงปรุงรสหมู ผงปรุงรสหมูใส่เพื่อให้มีความเข้มข้นในน้ำซุปหน่อยใส่ไปช้อนชาหนึ่งพอ เพราะว่ามันมีความหอมของเต้าเจี้ยวอยู่แล้ว นะครับน้ำมันหอย เอาตามที่เพื่อนชอบอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวสีมันดำ มันจะหมดแล้วมั้งเนี่ยอ่าใส่ไปหน่อยประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำมันหอยให้มีความหอมแป้งมันธรรมดาที่เรามีติดบ้านอยู่แล้วนะครับเนี่ยละลายน้ำไม่ให้เขาตกตะกอนต้นก้นถ้วยนะครับ น้ำเดือดพุ่มพ่านอย่างนี้นะครับ คนแป้งเทเลย เทลงไป แล้วตีไปด้วยนะครับวนไปทางเดียวกัน อย่าไปย้อนสอนอย่างนี้นะฮะถ้าย้อนสอนแป้งมันจะคืนตัวเนี่ยเราคนไปทางซ้ายก็ซ้ายไปเรื่อยถ้าเราไปย้อนปุ๊บเนี่ยแป้งมันจะคืนตัว นะครับเราใส่ไปเรื่อยๆครับเนี่ย คนเลยคนเร็วหน่อยก็ได้ถ้าเราใส่เร็วอ่ะ เอาตามที่เพื่อนๆปริมาณกะปริมาณเนี่ย ตีมาไปเลยครับแป้งมันธรรมดานะครับอย่าไป สรรหาวิเศษวิโสอะไรแป้งที่เขาสะสมเขาบอกว่าไอ้แป้งนู้นดีแป้งนี้ดีเอาแป้งที่เราซื้อง่ายทำง่ายที่บ้านนะฮะนี่แบบนี้เลย ตีไปเรื่อยครับ ดูน้ำซุปครับ เริ่มหนืดเริ่มหนืด ใส่หมดเลย เราทำกินเอง ยังไงแป้งก็ไม่คืนตัวนะครับถ้าเราตีแป้งอย่างนี้ โอเคตีแป้งเรื่อยๆครับ อ่าตีเข้าไปคนเข้าไปอย่างนี้ครับ คนเร็วคนแรง ตักดูครับแป้งเริ่มหนืด โอเค อ่าตีเข้าไป ใส่ฟองอากาศเข้าไปครับเทคนิคที่เขาทำตามร้านผมเนี่ยใช้ไฟแรง ตีไปเลยครับตีไฟแรงๆนี้ครับผม แป้งจะได้ไม่คืนตัวนะครับเวลาที่เราเอามาพักไว้ใส่หม้อไว้เพื่อแบ่งทานนะครับเนี่ย ปุ๊บปุ๊บเนี่ยแป้งจะไม่คืนตัวแล้วครับรับรอง พอแป้งได้ที่นะครับปิดไฟเลย เขาจะมีความร้อนในตัวอยู่แล้ว ปิดไฟไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โหกลิ่นหอมเต้าเจี้ยวมาเลยครับเต้าเจี้ยวแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราทำทานเองนะครับใช้เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งเลยนะครับอย่าไปใช้สูตรสองสูตรสามที่เป็น น้ำเต้าเจี้ยวเศษเศษเต้าเจี้ยวเขาเรียกเศษเต้าเจี้ยวกลางเต้าเจี้ยวเนี่ย มันทำให้รสชาติของแป้งราดหน้าเนี่ยมันจะเปรี้ยว นะครับถ้าเราใช้สูตรหนึ่งเนี่ย มันจะมีความหอมของเต้าเจี้ยวนะครับน้ำแรกนะครับเนี่ย ตีแรงๆไปเลยครับอย่าไปหกอ่ะเสียดายของอย่าให้หก โอเคเนี่ยน้ำมันจะหนืดอย่างเงี้ยครับ รับรองไม่คืนตัวครับตีสูตรผมแป้งมันธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปใช้แป้งมันฮ่องกงอะไรแป้งที่เขาว่า วิเศษวิโสอะไรนะฮะแป้งมันไทยเนี่ยฮะง่ายสุดและดีสุดแล้วครับเนี่ย โอเคแป้งราดหน้าผมได้แล้ว อ่าง่ายๆสูตรนี้ รับรองไม่ผิดหวัง หอมเต้าเจี้ยว นี่ครับผม